สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะมาถึงตอนที่ปาปาภาชอบมากที่สุดนะคะ ก็กับการทำสกุชชี่เค้ก EP 2 นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราหล่อกันไป แล้วก็ทาสีกันไปค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเนาะพี่ภาก็เลยแยกเป็น 2 EP เลยนะคะ น่ารักทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาใส่วิปครีมแล้วก็ใส่ของจิ๋วกันนะคะ วันนี้ของจิ๋วเรามีเยอะมากๆเลยนะคะ น่ารักทุกอันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีทั้งวิปครีมหลอดเล็กหลอดใหญ่เลยนะคะ แต่วันนี้พี่ภาจะใช้หลอดใหญ่เนาะ เพราะว่าอาจจะเยอะหน่อยนะคะ วันนี้สกุชชี่เรามีกี่อันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 อันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เปิดวิปครีมออกมาก่อนเลยค่ะ นี่ดึงออกมานะ แล้วก็ใส่หัววิปครีมตามที่เราต้องการนะคะ หมุนใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไล่วิปครีมออกมาก่อนนะคะ ไล่ลมออกมาก่อนเนาะ นี่ออกมาแล้วนะคะ วิปครีมออกมาแล้ว เราก็จะมาเริ่มบีบกันเลยนะ เริ่มจากอะไรก่อนดี ม้าโพนี่ก่อนเลย นี่พี่ภากะจะใส่ม้าโพนี่นะคะ ตรงนี้ เราก็บีบ เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้สีผ้าเราแจ่มมากเลยนะคะ อาจจะทำให้อันนี้ drop ไปได้นะ กระดาษสีขาวมาลองแล้วนะคะ อันต่อไปเลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เราก็พยายามหาอะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ นี่บีบแบบนี้สวยเนาะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ตกแต่งไปเพลินไปสนุกไปนะคะ แบบว่าน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งด้วยเยลลี่สีแดงนะคะ เป็นเยลลี่ไข่ปลานะคะ สีแดงน่ารักเนาะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็นิ่มมากๆเลยนะคะ slow มากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ อันต่อไปนะคะ เป็นเค้กม้าโพนี่นะคะ สีชมพูค่ะ ตกแต่งด้วยเยลลี่สีแดงด้วยนะคะ ก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ทำเองยังไงก็ perfect <laughs> อันนี้เป็นเค้กองุ่นนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยดอกไม้นี่นะคะ กับ sprinkle rainbow ค่ะ อันนี้เป็นเยลลี่สีม่วงค่ะ เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ สวยเนาะน่ารักดีอ่ะก็ slow ด้วยนะคะ อันต่อไปนะคะเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ตกแต่งด้วยเป็ดแล้วก็ต่างๆนานานะคะ ของจิ๋วน่ารักมากเลยลองบีบดูเนาะ slow มากเลยอันนี้ slow ไม่คืนเลยนะคะ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เนื้อเค้กเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ส่วนอันนี้เป็นเค้ก butter นะคะ ลายเสือค่ะ นี่ลายเสือแต่ว่าตกแต่งด้วยเมฆนะคะ แล้วก็มีเยลลี่ใบเตยนะคะ เยลลี่ใบเตยอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเค้กส้มนะคะ เค้กหน้านิ่มส้มนะคะ ตกแต่งด้วยลูกกวาดนะคะ ลูกกวาด ลูกอม สีสันสวยสดใส กับเยลลี่สีองุ่นอันนี้ ส่วนอันสุดท้ายนี่นะคะ เป็นเค้กมิ้นท์ค่ะ เค้กมิ้นท์ตกแต่งน่ารักมากเลย อันนี้นิ่มด้วย อันนี้ slow ด้วย มากเลยมากมากเลย อันนี้สวยสุด แล้วแต่คนชอบเนาะ ดูดิ slow มากมากมาก อันนี้ยังไม่ค่อยแห้งเพราะว่าทาใหม่ เมื่อกี้ทาใหม่เลยไม่บีบข้างบนเท่าไหร่นะ เอาไปประดับในที่ต่างๆ สวยงามค่ะแน่นอนนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาลองโชว์ดูนะคะ ตกแต่งตรงนี้โชว์ดูเนาะ นี่นะคะ อันเดิมเขาก็จะเป็นพวกแตงโมนะคะ ที่พี่ภามีอยู่แล้ว แล้วก็เค้กที่เคยทำนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่ภารีวิวสกุชชี่ที่เคยทำเองมานะคะ ก็บอกได้นะคะ อันนี้เป็นของฟิลฟิล์มนะคะ เคยรีวิวไปแล้วเนาะ ไปตามหาดูได้ อันนี้เป็นเซโมค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกค่ะ อันนี้เป็นเค้กเหมือนกันนะคะ รอบนั้น เราจะเอามาไว้ด้วยกันเลยนะคะ นี่เราก็จะตกแต่งแบบนี้วางเลยนะคะ วางให้สวยงามค่ะ วางสลับฟันปลาก็ได้ หรือว่าจะวางคู่กันแบบนี้ก็สวยดีนะคะ เก๋ๆ ปรับมุมกล้องแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ไม่ค่อยชัดเนาะ นี่ อันนี้เป็นช็อกโกแลต วางแบบนี้ดีกว่าพี่ภาว่า วางแบบไม่เท่ากันน่ะ แบบนี้ โอเค สวยมากอ่ะ คือเหมือนแบบ มันดีมากอ่ะ เนี่ย พอเรามาวางตกแต่งตรงนี้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ อุ๊ย ทำเองเหรอเนี่ย สวยจัง <laughs> อะไรอย่างนี้เลย มีกี่ชิ้น 2 4 6 7 ชิ้นนะคะ สวยไหม วางแบบนี้แล้วสวยงามมากเลยเนาะ ดูสิ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปแต่ละอัน โอ้โห ดีงามพระราม8มากๆเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าน้องๆอยากเห็นสกุชชี่สวยๆอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภา หรือกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะ และตอนนี้พี่ภามี 2 ช่องด้วยกันนะคะ มีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้